ใช่คุณหรือเปล่าที่ต้องการจะมีสุขภาพจิตแจ่มใส สุขภาพกายสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขอย่างยั่งยืน ถ้าใช่แล้วแล้วก็คอร์สนี้มีคำตอบให้กับคุณอย่างแน่นอนและมั่นใจที่สุดครับ การที่มาฝึกพัฒนาลมหายใจนั้นเปรียบเสมือนมาสะสมพลัง ทุกๆส่วนของร่างกายเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนอะไหล่รถยนต์ แต่เราสามารถเติมพลังด้วยการพัฒนาลมหายใจอย่างที่ผมจะแนะนำต่อไป หายใจยังไงจึงจะทำให้เนื้อเยื่อและเซลล์สมองคุณนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เคลื่อนไหวยังไงจึงจะป้องกันการเจ็บเข่าปวดหลังเจ็บคอ และป้องกันกระดูกทุกข้อทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนสมบูรณ์และแข็งแรงครับ จะเกิดผลได้ท่านต้องลงมือปฏิบัติทันที ลงทะเบียนไปพบกันบทแรกได้เลยครับ